สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาทำแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ แกงเนื้อใส่มะเขือนั่นเองนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำตามต้องการนะคะ ก็ใส่พริกแกงเผ็ดทั่วไปนะคะ อยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็คำนวณใส่ตามต้องการเลยนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ใส่เนื้อหั่นเป็นชิ้นตามต้องการอีกนั่นแหละนะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆ ทำตามที่เราชอบนะคะ รสชาติไหนแบบไหน เราชอบกินแบบไหนกินที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลา น้ำตาลตัดนิดหน่อยเพื่อให้กลมกล่อมนะคะ ปรุงรสได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ มะเขือเปราะหั่นเป็นชิ้นตามต้องการอีกนั่นแหละนะคะ คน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 ให้เข้ากันนะคะ เออ ลิ้นมีอยู่อันเดียว มันทำไมมันพันกันได้ทุกคน แล้วก็ปรุงรสชิมดูนะคะ ได้รสตามต้องการ แล้วก็รอให้ผักสุกตามชอบนะ บางคนก็ชอบแค่พอกรุบๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก่อนปิดไฟเตาก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ก็จะได้แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือ ที่รสชาติอร่อยตามต้องการนั่นเองค่ะ วันนี้มื้อเที่ยงก็เอามาฝากแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืม Subscribe ไลค์ แชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน ฝากช่องพิมพิมเมลส์ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน